สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง itonstartplus นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ในปี 2026 นะครับผมทุกคนที่เปิดงานมา ไม่ว่าจะเพิ่งมาวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนก็แล้วแต่นะครับ เปิดคอมครั้งแรกแล้วเวลาที่เครื่องไม่ตรงโทรหา IT IT มาทำอะไรที่เครื่องทำไมเวลาที่เครื่องไม่ตรงโอ้นาย IT ช็อตๆเลยนะครับผมใจเย็นๆก่อนนะครับ ก็นะครับวิธีแก้ง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวทำตามกันดูว่าได้หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าเวลาเนี่ยครับมันยังไม่อัปเดตเลยนะครับ มันยังเป็นวันที่ 28 ธันวาคมปี 2025 ในเวลา 10นาฬิกา41 นาทีนะครับผม ซึ่งวิธีนี้สามารถแก้ได้ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือทำการเชื่อมต่อ network ให้ Success นะครับผม ก็คือต่อ network สำเร็จปุ๊บ แล้วรอมันอัปเดตสักครู่ แล้วมันก็จะทำการอัปเดตวันเวลาปัจจุบันให้นั่นเอง ซึ่ง Windows 11 ก็จะมีฟังก์ชันนี้นะครับผม อย่างที่ 2 ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทำอีกต่อแล้วก็ยังไม่มาสักที ให้ทุกคนคลิกซ้ายที่ไอคอนรูป Windows นะครับผม จากนั้นเลือก Setting จากนั้นนะครับให้ทุกคน search หาในส่วนของ Date and Time นะครับ หรือจะพิมพ์ Time เฉยๆก็ได้นะครับผมให้มันขึ้นคำว่า Date and Time Setting นะครับผม พอขึ้นในส่วนนี้มาปุ๊บนะครับผม ในส่วนของ additional setting นะครับ ให้เรากดปุ่ม Sync Now 1 ครั้งนะครับผม พอ Sync เสร็จปุ๊บ ที่เครื่องจะทำการอัปเดตวันเวลาปัจจุบันให้นะครับผมตรงตามที่เราอยากได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวิธีการตั้งค่าเวลาหลังจากที่หยุดยาวปีใหม่และเวลาไม่ตรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทุกคนที่เป็น user นะสามารถดูได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียก IT แต่อย่างใดนะครับ ถ้ามาเจอคลิปผมนะ แต่ถ้ายังไม่เจอก็เรียก IT ตามปกตินั่นแหละนะครับผมลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับผมว่าจะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของเวลาของทุกท่านได้หรือเปล่านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับได้ก่อนใครเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ